กัลยาณมิตรอิทธิพล จารานันทกุล กัลยาณมิตรกรรณิกาผลบุญและครอบครัว พร้อมทั้งสาธุชนและร้านอาหารไทย Le Neuf du Thai กรุงปารีส ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศส มาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อนำปฏิบัติธรรม โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ สร้างความเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนั่งสมาธิ กลั่นกาย วาจา ใจ ให้ผ่องใส นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายผ้าป่า ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ตักบาตร และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ ซึ่งแม้ทุกท่านจะอาศัยอยู่ในต่างประเทศ แต่ก็มีหัวใจรักพระพุทธศาสนา และเป็นกัลยาณมิตร ชักชวนบุคคลใกล้ตัวมาร่วมสั่งสมบุญ ด้วยการทำทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม และยังทำหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ